เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะก็จะลงพื้นที่มายังจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะคะ
ครับ
จังหวัดสงขลาก็เตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะนะคะ โดยการลงมาครั้งนี้ค่ะ เพื่อปฏิบัติภารกิจขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ณพื้นที่สงขลาค่ะ ในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณห้องประชุมสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับนายกรัฐมนตรีและคณะ ในการเดินทางลงพื้นที่มาปฏิบัติภารกิจขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ณ พื้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งมีกำหนดการเดินทางในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ โดยมีนางสุริพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตำรวจทหารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ นายกรัฐมนตรีและคณะนะคะ มีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาประกอบด้วย สอง จุด ได้แก่คลองภูมินาถดำริ หรือว่าคลองรอหนึ่ง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ เดินทางมาตรวจติดตามโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า การแก้ไขอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ ในการจัดทำโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ ปรับปรุงคลอง ภูมินาถดำริ ให้มีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ และเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง พร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปจากอธิบดีกรมชลประทานค่ะ
ครับจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยี่ยมประชาชนที่เทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อพบปะพี่น้องประชาชนและตรวจเยี่ยมดูวิถีชีวิตของชาวหาดใหญ่ ซึ่งทางส่วนกลางจะลงพื้นที่ตรวจทุกจุดเพื่อให้การตรวจเยี่ยมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในวันนี้นะครับทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจของนายกรัฐมนตรีและคณะชาวสงขลานะครับแล้วก็ทางจังหวัดสงขลาก็มอบหมายภารกิจแก่หน่วยงานต่างๆเพื่อเตรียมการ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลายด้านทั้งเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็แล้วก็การจราจรเป็นต้นนะครับพี่น้องก็ รอพบกันพรุ่งนี้นะครับบางคนก็รอ รับฟังนโยบายนะครับรอนำปัญหาส่งให้กับท่านนายกบางคนรอมากกว่านั้นรอดูรถท่านนายก
ค่ะ ค่ะ ใกล้
สิ้นเดือน
วันที่ใช่ค่ะ